สิบเจ็ด ปีย้อนหลังคือเริ่มต้นสามสิบเก้า
สามสิบเก้าบาท
บาท
ใช่ค่ะ ก็ขายมาอย่างงี้มาตลอดอะ เราอะเข้าใจให้ลูกค้าว่า เป็นครัวบ้าน ๆ นะ อารมณ์เหมือนว่ามากินข้าวบ้านตัวเอง
ครับ อือฮึ
ลูกค้าก็ไม่ต้องคิดเยอะ แล้วเราก็ไม่ต้องคิดเยอะ คือมาแบบชิล ๆ จ่ายตังค์แล้วเข้ามากินได้เลย
ครับผม
เออ ง่าย ๆ สบาย ๆ
อะฮะ
ไม่ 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 ไม่กำหนดกฎเกณฑ์ แค่ว่ากินให้หมด
อะฮะ
ไม่ทิ้งขว้าง เพราะยุคนี้ข้าวของแพงมาก
ใช่ครับ ข้าวของแพง
ทางร้านขอแค่นี้เลย กิน
อะฮะ
เยอะ ห้า ชาม สิบ ชามไม่ซีเรียส
อะฮะ
แต่ถ้าเกิดจะเหลือสักจาน สอง จาน อะไรเงี้ย มันมีความซีเรียส คือมันเสียดายของ
โอ้ ปูมันข้นเหรอครับ ป้ายเขาบอกว่าน้ำยาปูเผ็ดมาก ผมบอกเลยเนี่ยตัวเนี้ยเผ็ดจริงๆ <laughs> หนู อื้อหือ โหอร่อยมากตาย อร่อยครับ กะทิอร่อยมาก ถ้าสำหรับผมให้ที่หนึ่งเลยนะ อันนี้ในใจผมคนเดียวเลยนะ ก็คือน้ำยาปลากายอ่ะ
บิวต่าย ไทเลย
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กันที่ศรีราชานะครับ ศรีราชาชลบุรี ผมจะพาทุกคนมากินขนมจีนบุฟเฟ่ต์นะครับ เป็นขนมจีนบุฟเฟ่ต์ในราคาแค่ เก้าสิบแปด บาท หนึ่งร้อย ใบแดงนี่คือมีทอน ในบุฟเฟ่ต์ขนมจีนนี่ก็จะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับ มีทั้งก๋วยเตี๋ยวแล้วก็จะมีข้าวราดแกงด้วย มีข้าวราดแกงยังไม่พอนะครับ ยังจะมีขนมหวานให้ด้วย แล้วก็รวมน้ำด้วยนะครับ ในราคา เก้าสิบแปด บาท ในยุคนี้สมัยนี้นะครับ ข้าวของขึ้นราคาขึ้นหมดทุกอย่าง แต่ขนมจีนบุฟเฟ่ตรงบ้านขนมจีนนี้ยังไม่ขึ้นราคาเลยครับ แล้วเราจะไปดูว่าน้ำยาขนมจีนเขามีกี่อย่างในวันนี้ และจะอร่อยอร่อยขนาดไหน ก่อนรับชมคลิปก็เช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย ให้ถึง หนึ่งหมื่น ซับสไครบ์ภายในปีนี้ด้วย ไปครับ ไปรับชมรับชิมพร้อมๆกันว่า ร้านนี้จะเด็ดจะอร่อยขนาดไหน ไปครับ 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 ไป สวัสดีพี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาเปิดร้านมากี่ปีแล้วนะครับ
ปีนี้ปีที่ สิบเจ็ด แล้วค่ะ
เริ่มต้นพี่ขายราคาเท่าไหร่
สามสิบเก้า บาทค่ะ
สิบเจ็ด ปีย้อนหลังคือเริ่มต้นสามสิบเก้า
สามสิบเก้าบาท
บาท
ใช่ค่ะ ก็ขายมาอย่างงี้มาตลอดอะ เราอะเข้าใจให้ลูกค้าว่า เป็นครัวบ้าน ๆ นะ อารมณ์เหมือนว่ามากินข้าวบ้านตัวเอง
ครับ อืม
ลูกค้าก็ไม่ต้องคิดเยอะ แล้วเราก็ไม่ต้องคิดเยอะ คือมาแบบชิล ๆ จ่ายตังค์แล้วเข้ามากินได้เลย
ครับผม
เออ ง่าย ๆ สบายๆไม่
อะฮะ
ไม่ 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 ไม่กำหนดกฎเกณฑ์ แค่ว่ากิน ให้หมด
อ่าฮะ
ไม่ทิ้งขว้าง เพราะยุคนี้ข้าวของแพงมาก
ใช่ครับข้าวของแพง
ทางร้านขอแค่นี้เลย
อ่าฮะ
กินเยอะ ห้า ชาม สิบ ชามไม่ซีเรียส
อ่าฮะ
แต่ถ้าเกิดจะเหลือสักจาน สอง จาน อะไรเงี้ย มันมีความซีเรียส คือมันเสียดายของ
เออ
นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเลย มาที่นี่ก็คือพยายามให้ลูกค้าคิดว่าครัวบ้าน
ครับผม
ๆ นะคะ
อือฮะ ราคาสามสิบเก้าที่เราเริ่มต้นเนี่ยขยับกี่ราคาแล้วครับเนี่ยจนถึงตอนนี้
ค่ะ สี่สิบเก้า ห้าสิบเก้า หกสิบเก้า เจ็ดสิบเก้า แปดสิบเก้า แล้วก็ เก้าแปด เลย
อ๋อเรามาเก้าแปด
ใช่ค่ะ
เก้าแปดนี่กี่ปีแล้วครับ
เก้าแปด ตั้งแต่ก่อนโควิด ใช่
ก็ราวๆสี่ปีสี่ปีก็ได้เนาะ
ใช่ แล้วก็ยังไม่ได้ขยับอีกเลย
ประมาณ อ๋อไม่หลายๆร้านอ่ะอันนี้ผมพูดตรงๆเลยหลายๆร้านนี่คือขยับราคาไปหมดแล้ว
อา ที่นี่ยังไม่ได้ขยับ
ร้อยยี่สิบเก้าร้อยสี่เก้าไปหมดแล้ว
ก็เศรษฐกิจอย่างงี้ เราก็
เออนั่นแหละ
แอบกลัว
ผมยังเห็นพี่ทำไมขายได้ในราคานี้ยังเก้าสิบแปดบาท
<laughs> ค่ะ ก็ได้มั่ง แต่ไม่ได้มากมาย เข้าใจเปล่า
ครับ
อืม แต่ก็อาศัยว่าได้ลูกค้าเยอะหน่อย
อ
อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้จากตรงนี้
ืม
ถ้าลูกค้าเยอะเราก็อยู่ได้
ครับ
เค
แล้วเปิดปิดร้านวันไหนครับ
เปิดปิดร้านเหรอ ส่วนใหญ่จะไม่มีวันที่กำหนด บางทีเรามีธุระ บางทีตรงกันมั่ง ไม่ตรงกันมั่ง เพราะฉะนั้นก็ถ้าวันไหน
อ๋อ ก็คือเปิดทุกวันพูดง่ายๆเลย
เปิดทุกวัน ถ้าวันไหนเราปิดเนี่ย เราจะแจ้งในเพจ
แจ้งทางเพจเลย
อา แล้วเพจเราก็จะบอกตรงเนี้ย
เพจบ้านขนมจีนนะครับ
ตรงเนี้ย วันเนี้ยมีอะไรทานอาหารพิเศษตรงเนี้ย เราจะบอกทุกวัน หมุนเวียนทุกวันตรงนี้
อ๋อ อ๋อมุมก๋วยเตี๋ยวนี่ใช่ไหมครับ
อา ใช่ ไม่ตายตัว
แต่เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูมั่งก๋วยเตี๋ยวไก่มั่งก๋วยเตี๋ยวอะไรมั่ง
ใช่ อุ สุกี้มั่งเกี๊ยวน้ำมั่งแล้วแต่
อ๋อจะเป็นอย่างนี้
ข้าวมันไก่ ม วนไปเรื่อยๆ
จะวนไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
เปิดปิดเวลาไหนครับ
เปิด แปดโมง ปิด สามโมง เลต สามโมงครึ่ง
อ๋อเลทๆได้ถึงสามโมงครึ่ง
ใช่ๆ
ในเรามีครัวก็คือเติมตลอดเลย
ก็ถ้าเกิดสัก บ่ายสอง เนี่ย เราก็ต้องความเป็นจริงเลยเนาะเพราะเราทำขึ้น
ครับผม ใช่ครับ
หยุดทำขึ้นปิดครัว
เราก็หยุดแล้วปิดครัวแล้วบ่ายสอง
อา อา แต่เรา มันก็จะมีของล้นอยู่แล้วแหละ
อ่าอ่า
เพราะเราทำเผื่อไว้เลยทีเดียว
ครับผม
แล้วก็เผื่อลูกค้าที่เขามาสายเขาก็จะได้กินบ้าง แต่บางวันถ้าเกิดคนเยอะมาก ๆ อย่างเงี้ย มันอาจจะมีบางอย่างที่หมดก่อน อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
อา
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราจะมาหยิบจานตรงนี้นะครับหยิบจานแล้วก็หยิบช้อนตรงนี้เลยเราอยากกินขนมจีนนะก็กินให้พอดีนะครับเอาแค่พอดีนะพอดีตัวเองอิ่มจะหยอดทีละหน่อยทีละหน่อยแล้วชิมทุกรสชาติก็ได้ครับเราอย่าไปบูมมามแล้วตักทีละเยอะนะเห็นใจเจ้าของร้านเขาด้วยเก้าสิบแปดบาทบุฟเฟ่ขนาดนี้เดี๋ยวเรามาคีบเส้นกันดีกว่าเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะเอาทีละหน่อยดีกว่ามันจะได้ลองหลายๆหลายๆรสชาตินะเดี๋ยวเราจะราดน้ำไปเลยดีกว่าทีละจานทีละจานดีกว่าเนาะได้เออมาลองน้ำเงี้ยวก่อนเลยเนี่ยครับน้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยวเมืองเหนือเนี่ยน้ำมันข้นเลยเนาะเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ อืม น้ำข้นๆกับขักเลยแต่ ก็ลา ไปเราได้แล้วเราไปชิมที่โต๊ะกันดีกว่า ไปครับ เดี๋ยวเรามาชิมดูนะครับอันนี้จะเป็นน้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยวที่เป็นน้ำเงี้ยวทางเหนือนะครับ ส่วนที่เขาจะให้มาก็จะมี นี่เลยเป็นก้อนเลือด นะ เป็นก้อนเลือดแล้วมีกระดูกด้วยนะครับเป็นกระดูกเล้งนะเมื่อกี้นะ นะที่อยู่ในในที่อยู่ในหม้อจะมีกระดูกเล้งด้วย แล้วก็จะมีนี่ดอกงิ้วบางคนไม่รู้นะครับว่านี่คืออะไร น้ำเงี้ยวนี่คือจะมีดอกงิ้วอย่างเงี้ยนี่ เดี๋ยวเราจะกินทีละหน่อยอย่างเงี้ยนะครับ หิวอะนะเห็นแล้วก็น้ำลายสอนะครับ อย่างที่บอกนะครับกินให้พอดี เดี๋ยวเรามาชิมดูก่อนครับ ชิมทั้งเส้นทั้งน้ำเข้าไปด้วยกันเลย ฮะ มิกๆเลยครับหิวแล้ว อืม อืม รสชาติดี ถือว่าเป็นเบ็ดกลางๆอะแต่ ไม่จ๋าไปนะไม่จัดจ้านไปพอดีพอดีอ่ะ กินใส่ก้อนเลือด อืม เขายังมีฐานให้ปรุงนะครับปรุงเพิ่มได้เลย แล้วจะมีน้ำซาวด้วย น้ำที่สิบเอ็ดอ่ะ เขาจะมีทั้งหมดสิบน้ำนะครับ มีทั้งหมดสิบน้ำ ครับผม
อันนี้น้ำพริกค่ะ น้ำยากะทิ เขียวหวานลูกชิ้นปลา เขียวหวานไก่ เขียวหวานเป็ด ฟักทองหมู แกงไตปลา น้ำเงี้ยว น้ำยาป่า น้ำยาปูใต้
โอเคมีสิบน้ำยานะครับเนาะ
แล้วก็มี ซาวน้ำค่ะ
อ๋อเป็นแบบซาวน้ำให้ด้วย
ค่ะ
คือเราปรุงเองได้เลย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรากินให้หมดก่อนนะครับแล้วค่อยไปเติมค่อยไปเติมใหม่ อืม เที่ยงแล้วครับเดี๋ยวไปเติมน้ำยาอื่นต่อไป เรามาเติมเส้นนะครับ เอาอีกแค่นิดเดียว เพราะว่าเราจะชิมเออชิมหลายๆน้ำยา มีลูกชิ้นนะ มีข้อไก่ เออปูนข้นกับเขา นี่เป็นน้ำยาปูนะครับจานที่สอง เดี๋ยวเรามาลองชิมดูดีกว่า ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วครับเสียเวลามาก <laughs> นี่ เออน่ากินมากน่ากินมากๆชิมครับ อือหือ อืม น้ำยาเผ็ดนิดๆนะครับ สำหรับอย่างบิวนะเผ็ดยังไม่ถึงอ่ะ อืมเขามีผักกับด้วยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย เขาจะมีผักกับให้ด้วย
ผักเยอะมากแล้วแต่เราจะเลือก
ใช่ ผักนี่เป็นแบบบุฟเฟ่ต์เหมือนกันนะครับ อย่างที่สำคัญนะครับตรงนี้คือไม่จำกัดเวลานะ น้าต่ายนะ
อ่า
อย่างดีมากเลย ต้องกินกับใบแมงลักอย่างเงี้ย เส้นเขานี่เหนียวนุ่มนะครับลืมบอกไปว่าเส้นนี่เหนียวนุ่มมาก ไม่หนึบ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 พอดีพอดีเลยกัดขาดแบบเหนียวเหนียวอ่ะอธิบายยากเนาะนุ่มๆอร่อยอ่ะเส้นเล็กๆ อืม มาต่อกันเลยนะครับจานที่สามก็คือน้ำยาป่าไก่นะครับเนี่ย เขาก็จะมีก้อนเลือดแล้วมีข้อให้ น้ำยาข้นๆเหมือนเดิมครับ น่ากินมากเลยเนาะจะกินทุกน้ำยาไหวไหมวันนี้มาจานที่สามชิมครับ อืม ป่าไก่นี้ได้เลยอ่ะ รสชาติดี มันยังแทงถึงเครื่องอ่ะ ก้อนเลือด อืม ก้อนเลือด เนี่ยครับ
เลือดนี่ชิ้นใหญ่มาก
เรามาชิมแบบอย่างละคำสองคำเนาะ ให้พอดีพอดีครับถึงจะชิมน้ำยาได้ทุกน้ำยา ไปครับ อืม อร่อย จานที่สาม อืม ต้องให้หมด เสียดาย จานที่สามเกลี้ยงครับ อันนี้เป็นจานที่สี่นะครับ จานที่สี่คือแกงไตปลา แกงไตปลาน้ำข้นๆขักเลยครับ เนี่ยมีเนื้อปลาด้วยนะ ดูทุกคน มีเนื้อปลาเป็นชิ้นเป็นชิ้นเลยอ่ะ เนี่ยน่ากินมากเลยนะน้ำยานี้นะ ใช่
ถ้าจะเผ็ดอ่ะ
สีสันสวยงามเออถ้าจะเผ็ดมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมดูดีกว่า เอาแบบชิมนะแค่น้ำยาก่อน โอ้ย เนี่ยต้องโดนนะรสชาติจัดจ้านยังไง โอ้ยถูกใจครับอันนี้ เนี่ย ไปครับ เด็ด เผ็ดมาก เนี่ยเผ็ดสะใจต้องตรงนี้ก่อน เนาะ <laughs> ต้องกินแตงอ่ะ อืม อืม ชัดอีกคำครับ อืม อือหือ ได้เรื่องนะเนี่ย เนี่ยได้เนื้อปลามาด้วย ข้นๆกับขักเลยครับ พูดถึงร้านบุฟเฟ่แบบนี้เขาให้เต็มนะครับเนี่ยหน้าตายเนาะ
ใช่
ให้ตาเต็มเลยครับทุกอย่างเต็มที่เลยอ่ะเขาไม่ได้กักเลยนะ
ชิ้นใหญ่ด้วย
เออ อือหือ ดูครับ
ถูกใจมาก
สำหรับผมนี่คือ ขนมจีนนี่มาอันดับหนึ่งนะสิ่งที่ผมชอบนะชอบกินอ่ะ ป้ายเขาบอกว่าน้ำยาปูเผ็ดมาก ผมบอกเลยเนี่ยตัวนี้เผ็ดจริงๆ เหงื่อแตกซิกเลยครับ จานที่ห้านะครับนี่คือแกงเขียวหวานปลากาย ดู ลูกชิ้นปลากายมาเป็นดุนๆเป็นก้อนเป็นก้อนเลยเออตายตักให้ดู
ใหญ่มาก
นี่อย่างนี้เลย เด้อ
เท่าลูกชิ้นเลย
ถ้าเอาตรงๆนะเขาไม่จำกัดเวลานะครับผมบอกได้เลยนะไม่จำกัดเวลา ถ้าใครแบบนั่งนานๆได้นะเขาไม่ว่าเลยขอให้กินให้หมดแค่นั้นพอ ไปครับชิมลูกชิ้นก่อน อืม
ยังไงอ่ะ
ตายอันนี้เด็ด อันนี้เด็ด อืม ผมแนะนำนะครับทุกคนมาเนี่ยต้องโดนอันนี้ วันนี้เด็ด นะ อร่อยอ่ะ ลูกชิ้นแบบ เป็นแบบลูกชิ้นไม่มีแป้งอ่ะปลากายแบบปลากายจ๋าเลยครับปลากายอย่างดีเลยอ่ะถ้าพูดตามความคุ้มเนี่ยคุ้มมากเลยกับร้านเนี้ย ไปครับ อืม อร่อย ลูกชิ้นเนี่ยอร่อยลูกชิ้นปลากายเนี่ยอร่อยมาก ถ้าจะเบิ้ลเนี่ยตัวนี้แหละเบิ้ล <laughs> จานที่ห้าหมดไปแล้วครับ จานที่หกคือน้ำยากะทินะครับ ดู น้ำข้นๆมา ตัวนี้แหละครับ เป็นตัวชูโรงสำหรับหลายๆร้านนะขนมจีนเนี่ย ถ้าตัวนี้อร่อยนี่คือหลุดไปเลยล่ะ ได้แบบ คนแน่นร้าน <laughs> มา เดี๋ยวลองชิมดูครับ คำใหญ่ๆตัวนี้เลย น้ำยากะทินะครับ มา อื้อหือ หอมกะทิ ข้นๆเลย โอ้อร่อย หกจานนี้ถือว่าคุ้มนะต่ายนะ ว่าไหม คุ้มมากเลยนะ เดี๋ยวบิวจะกินทั้งก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ มีขนมหวานอีกครับ มีอ่ามีข้าวราดแกงอีกนะ ร้านเขาอะ อืม อย่างที่พี่เขาบอกนะครับ ขอให้กินให้หมดนะครับ กินให้หมดเป็นพอ เสียดายของครับ ราคาบุฟเฟ่ต์เก้าสิบแปดบาทอย่างเงี้ย หากินไม่ได้แล้ว ผมพูดตรงๆนะ ไม่มีใครกล้าทำหรอก ในยุคข้าวของแพงขนาดนี้ หนู อือหือ โหอร่อยมากตาย อร่อยครับ กะทิอร่อยมาก ถ้าสำหรับผมให้ที่หนึ่งเลยนะ อันนี้ในใจผมคนเดียวเลยนะ ก็คือน้ำยาปลากายอ่ะ โอ้เนื้อปลากายเนี่ยแบบสุดๆเลยลูกชิ้นปลากายอ่ะตาย แกงเขียวหวานปลากายนะครับ ที่หนึ่งเลย อืม ไป ส่ง สงสัยจะพอแล้วล่ะ อิ่มแล้วครับ เดี๋ยวมาตบตูดด้วยของหวานนะ ทางร้านก็จะมีของหวานให้นะครับ จะเป็นน้ำแบบนมข้นก็ได้ จะเป็นขนมปังเย็นที่เราเคยกินนะ แล้วก็ราดด้วยน้ำแดงนี่ก็ได้ จะมีลอดช่องนะครับ แล้วก็จะมีอ่าอะไรนะ เฉาก๊วย เนี่ย กิน เย็นๆอย่างนี้เลย น้ำราดเขามีให้เลือกหลายแบบ อันนี้ที่ผมบอกตรงๆเลยนะ ผมบอกแบบตรงๆเลยนะครับ ว่าคุ้มมากเลยอ่ะ ได้กินหลายอย่างด้วยอ่ะ แล้วที่สำคัญไม่จำกัดเวลานี่แหละ เราจะมาตั้งแต่เจ็ดโมงแล้วนั่งจนถึงบ่ายสามแล้วก็ยังได้เลย เขาไม่ว่านะครับ เขามีของเติมเรื่อยๆเลย แบบ ว่าถูกใจอ่ะ เอาง่ายๆนะถูกใจมากๆเลยล่ะที่เนี่ย ตอนแรกผมว่าจะเบิ้ลข้าวให้ดูนะครับ จะชิมกินข้าวให้ดู แล้วความคิดว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวให้ดูด้วย แต่เจอไปหกจานเมื่อกี้เนี่ยมันแบบจุกแล้วอ่ะ แน่นแล้วอ่ะ แค่นี้ก็คุ้มนะครับหกจานนี่นะ ถ้าเป็นจานละยี่สิบบาทก็คุ้มแล้ว เนี่ยครับ ของหวาน ดู <laughs> ตบตูดนะครับ ตอนจริงๆแล้วก็แน่นท้องแล้ว อืม ชื่นใจอ่ะ อืมอร่อย ชื่นใจ ไปแล้วครับ มาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ร้านเขาดังอยู่แล้ว แต่ทางพี่เจ้าของร้านเขาเนี่ยโหใจดีมากเลยฮะเก้าสิบแปดบาทยังไม่ขึ้นราคานะครับ ที่บ้านขนมจีนยังไม่ขึ้นราคานะครับเก้าสิบแปดบาท เปิดบริการทุกวันครับ ตั้งแต่เจ็ดโมงถึงถึงสิบห้านาฬิกา ทุกวันเลย ไม่มีวันหยุดนะครับ นอกจากวันที่พี่เขาจะมีธุระแล้วจะปิดร้านไป ก็คอยไปดูในเพจนะครับ เพจก็คือบ้านขนมจีนนะครับ ทางเพจ Facebook บ้านขนมจีนนะครับ ติดตามตรงนั้นได้เลย รับชมคลิปจนจบก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ ไปก่อนนะครับ อร่อย